สวัสดีค่ะ พบกับมีนปิงในช่วง MCHOICE การละคร ในงาน MCHOICE Fan Day 2024 ซึ่งเป็นการละครที่มีความสนุกสนานมาก มีทั้งลืมบท นอกบท เติมบทกันอย่างสนุกสนานและลงตัว มาพบกับความสนุกนี้ได้เลยค่ะ
ต้อนรับสู่ MCHOICE Bar นะฮะ มีใครสั่งอะไรไหมครับ อะไรนะฮะ น้ำเปล่า คุณไอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม ไอนะครับ ลืมกันหรือยังครับ โหทำไมร้านนี้มีแต่คนหล่อๆสวยๆเต็มไปหมดเลยอะครับ ปกติร้านนี้คนเยอะแบบนี้ไหมครับ
ปกติเหรอครับ
ใช่ครับ
ปกติเยอะกว่านี้อีกใช่ไหมแต่เนี้ยแค่ส่วนหนึ่งที่เข้าร้านเรามาทันในวันนี้นะครับผมแต่ขอเสียงให้คุณไอชื่นใจหน่อยหนึ่งที
คนเยอะก็ดีแล้วครับ พอดีว่าผมมีเรื่องจะปรึกษานะครับ
ครับผม
คือ ผมจะขอแฟนแต่งงาน คือแฟนผมจะเป็นคนที่ สูงสูง ขาวๆ เวลายิ้มก็แบบเหมือนแบบทำให้เวลาในโลกเนี่ยหยุดไปเลยครับ
โอ้ย คุ้นไหม
แล้วถ้าผมจะขอเขาแต่งงานเนี่ยทุกคนว่าเขาจะ say yes ไหมครับ
อะไรนะ
อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ มีอะไรจะทำวางแผนการอะไรบ้างฮะ
อะไรนะครับ พี่ไอจะแต่งงานเหรอครับ
ไอ้แก๊ปไอ้ฟอร์ดไม่โทร
โอ้ยังไม่มีแหวน
มีแหวนหรือยัง มีแหวนหรือยัง
ไม่ได้เตรียมเลย
มีแหวนหรือยัง เราก็ไม่มีเหมือนกันถามทำไม
เออใช่ฮะ
แล้วพวกมึงจะช่วยกูได้เหรอ
โอ้โห บอกเลยนะว่า ประสบการณ์การขอแฟนแต่งงานของผมเนี่ย
เดี๋ยวลองนับดูนะ
ไหนไหน
1 2 3
ให้ยืมมือเลย
5 6 7 8 9 10เท่ากับ
ศูนย์
0 บวก 0เท่ากับ
0
ไม่รู้พูดทำไม
ไม่ต้องย้ำ
เออ
เฮ้ยไม่เป็นไรแต่เราต้องมีครั้งแรกไง
อ๋อใช่ครับ
แรกต้องมีครั้งแรก
เราก็แบบผมได้ชิวๆใช่ปะ
อ่ะ คาราเมลคาปูชิโน่น้ำเฮเซลนัทสลัดกับบานาน่าคาราเมลสลัดหนึ่งครับแล้ว coffee jelly Java chip กับช็อกโกแลตกับคาราเมลซอส โทษทีเป่าลูกโป่งเยอะไปหน่อย
เดี๋ยวอะไรนะขออีกรอบนึงได้ไหม
เอาใหม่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 
อ่ะขออีกทีขออีกที
Take two
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไม่เมื่อกี้สั่งเมนูผิด
สั่งเมนูผิด
อ๋อผิด
โอเค
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
ดีๆนะ
อ่ะ คาราเมลเฟปูชิโน่ add hazelnut syrup 2 ปั๊ม add caramel syrup 1ปั๊ม add coffee jelly Java chip กับช็อกโกแลต caramel sauce extra whipped craft grande ถูกปะ ถูก โอ้โหมือสั่นเลย น้ำหกหมดแล้ว
เฮ้ยไอ้กรีนซีรีส์จบไปตั้งนานแล้วมึงยังจำแบบไอ้คาถาแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเมนูจาวาชิปอะไรนะขออีกทีนะ
พอแล้วเพื่อนพอแล้วเดี๋ยวไม่เหมือนเดิม
เออ
มันเก่งนะเนี่ย
พวกมึงก็แซวเพื่อนไอ้กินมึงมาก็ดีละ
เฮ้ยเอามากินมั้ง
คือกูว่ามึงน่าจะช่วยกูได้มากกว่าคนพวกเนี้ย
ช่วยอะไรครับพี่
คือ กูอยากขอแฟนแต่งงาน
ไอ้ปิงเหรอไอ้ไหนอะเหรอ
ปั่นมาก
ไม่ใช่ว่าพี่ขอไปแล้วเหรอในตอนพิเศษที่ลงไปอะ
โอ้ย มึงหลุดชื่อมาขนาดนี้แล้ว ก็ให้เขาขอไปเถอะมึงเป็น area 86ไง ฮะ
กูเล่น
เออว่ะใช่ใช่
คือมันก็เล่น
พูดมีเหตุผล
เออก็ ตอนนั้นก็ได้แค่ขอไง แต่ตอนเนี้ยพวกมึงรู้ป่ะว่าผู้ชายอ่ะแต่งงานกันได้แล้วเว้ย เพราะว่าเขามีกฎหมายสมรสเท่าเทียมครับ
เฮ้ยงานแต่งมึงอ่ะชวนพวกกูอ่ะ
ได้ดินั่นแหละกูก็เลย
ร้องเพลงได้ร้องเพลงได้นี่เล่นกีตาร์ได้
โอเค จองไว้นะ
แล้วก็ชอบกินน้ำอร่อยนะน้ำอร่อยในงานเนี่ย
อ๋อ
เออใช่
เราหิวอีกแล้วนะ
เรา
เออนั่นแหละกูเลยว่าจะขอมันแต่งงานน่ะ
อ๋อโอเค
เออ
ไหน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  ไหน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 ผู้ชายแต่งงานกัน คู่ไหนใช่คู่ที่ฉันฉีบหรือเปล่า มาก่อนของเยอะ
มีพ็อปเยอะซะด้วย
คู่ไหนคู่ไหน
นี่
เฮ้ย ไอ้น้องชมพู่
ไม่จริงไม่จริง นี่ยามาหมี แกยังไม่เลิกเป็นติ่งอีกเหรอวะฮะ
เป็นติ่งคาไม่ได้เป็นหวัดที่จะกินพาราแล้วหายอะ แล้วสรุปใครแต่งงานกันน่ะพี่เหรอหรือว่าพี่หรือว่าพี่
ไม่ใช่ครับ
หรือว่าพี่
ฮะ โสด
โนจ้ะทางนี้จ้ะ
ฮะ
นู่นค่ะ
พี่ไอเหรอ แล้วแต่งกับใครอ่ะ
นี่น้ำว้า ยังไม่รู้อีกเหรอว่าจะแต่งกับใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ทุกคน
ขอโทษนะที่มาช้า คือกูตั้งปลุกเป็นเลข6อะนะ แต่ว่ามันเป็น6 โมงเย็นนะ
นอน6 โมงเย็นเอาอิ่มเลยงี้นอนเอาอิ่มเลย
แล้วมึงมาได้ไงไหนไหน กูจะไปรับมึงก็ไม่ยอม
เอ้า กูก็ แงนแงนแงนมาไง สบายมากนะทุกวันนี้อากาศเย็นมากนั่งมอเตอร์ไซค์คือฟินรถก็ไม่ติดด้วย
เรารู้อยู่ว่ามันไม่ติดแต่มันอันตรายไงไหนขอดูหน่อยสิ
อะไร
เจอไหน
อย่ามาแตะอ่าน
ขอดูหน่อย
อย่า
ไหนโอเคนะ
ช่วยด้วย มันสิ่งนั้นมาก
เฮ้ยสิ่งนั้นที่พี่จะเอาเนี่ยสิ่ง
เธอ ถือของหนักไหม ให้ช่วยเปล่า
ไม่ ไม่เป็นไร เราแบกนี้ทุกงานแหละ มันเป็นความสามารถพิเศษของสาววายอะ
อ๋อสาววายเหรอ
แล้ว เธอสองคนเป็นอะไรกันเหรอ
เป็นแฟนกัน
แล้ว รู้จักกันได้ไงเหรอเล่าให้ฟังหน่อยดิอยากรู้อะ
รู้จักได้ไงหรอ ไม่สำคัญหรอก แต่ครั้งแรกที่เจอนะ โคตรน่ากลัว
นี่ขนาดกลัวเนี่ย
เอ้า ก็กูเจอมึงครั้งแรกมึงก็ถามคำตอบครับ ในหัวคิดอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ยังดีนะ อย่างน้อยตอนนี้มึงก็ไม่เหมือนตอนนั้นละ ลืมได้ยังไงซ้อมมาแล้ว
เป็นคนพูดยังไงเป็นคนพูดยังไงเป็นคนพูดยังไง
อ๋อ
เป็นคนพูดยังไง
ฮะ
เมื่อก่อนพี่เป็นคนพูดน้อยใช่ไหม
อ๋อเมื่อก่อนมีนไม่เอ้ยเมื่อก่อนไอ
เฮ้ยไอ
เดี๋ยวก่อนนะ
เมื่อก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยคำถามนะพวกกูต้องยังจำเป็นอยู่ไหม
แป๊บหนึ่งใกล้คิวแล้วใกล้คิวเล่นแป๊บหนึ่งเล่นแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคไม่รอละ
เมื่อก่อนไอก็ไม่พูดเลยไอก็แบบอะไรของไอก็ไม่รู้เนี่ย อ่า ลืมเหมือนกัน อ๋อ มึงรู้ไหมว่ามึงอ่ะพูดมากแบบมากขึ้นจนคนอื่นเขารำคาญกันหมดแล้วเนี่ยรู้ตัวไหมแต่ว่าตอนเนี้ย มึงพูดเยอะแล้วใช่ไหม กูก็จะพูดเยอะเหมือนมึงด้วย นะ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 
Moment จังหวะนี้ต้องมีเพลงแล้วปะ
เฮ้ย
เพลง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 
เฮ้ยมีเพลงหนึ่งคนร้องโคตรหล่อ
เฮ้ย
music มา
แป๊บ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 
อันนี้คือตั้งใจผิดหรือว่าอะไร
นี่คือวางยากันเลย เอาไป เพลงนี้เว้ยบอกเลยว่าเหมาะสำหรับอีเวนต์นี้มาก คนร้องโคตรหล่อ มีเสน่ห์ มีสไตล์มาก music มา
เดี๋ยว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 หยุดเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ใครอ่ะ คุณจะเต้นเพลงนี้ไม่มีผมแน่ครับ ไม่ถูกต้องนะครับคุณแจ๊ค ก็ใช่ไงไม่ถูกต้องนะครับ
คุณรู้จักเพลงนี้ด้วยเหรอฮะ
ผมชอบฟังเพลงนี้มาก นักร้องโคตรหล่อ
ใช่ไหม
เจ้าวิสิตพล
แฟนรัฐวิทย์
ถูกต้อง เต้นไหม
ไป
music
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงหยุดเพลงก่อนครับแป๊บนึงนะครับเมื่อกี้
พี่จะได้เต้นไหมเนี่ย
พี่เต้นจังหวะช้าช้าๆป่ะครับ
ชาชาชา
ผมชอบมากเลยฮะจังหวะนี้ ชาชาชา เรียนขอโทษนะ
เฮ้ยอันนี้เขาโดนตบหรือเต้นบัลเล่ต์วะ
ลองแล้วลองแล้ว
อะไรนะ
กูยู
มีไหมชาชาชาเราอ่ะ
กูยู
นี่
กูยู
ตามละเออ
กูยูไม่มีไอได้ไงอ่ะถ้าจะแดนอ่ะ เสียใจนะเว้ย
ไม่ you เต้นได้เหรอ ไหน you โชว์สิ
รอดู
โอเค music มา
ทุกคนสนุกกัน จนลืมไปว่าผมมาทำอะไร แต่ไม่เป็นไรครับ ผมว่าผมมีคนที่ช่วยผมได้อยู่ ทุกคนว่า ใครบ้างที่พอจะช่วยผมได้บ้าง เจ้าอะไรครับ ถูกต้องครับ เจ้าน่านครับ เจ้าน่านอยู่ไหมอ่ะ
ฮัลโหล อายเลศ มีอะไรรีบๆพูดหน่อยนะเราอยู่ในงานที่น่านน่ะ
เจ้าน่าน คือ ผมจะขอแฟนแต่งงานนะครับ
ฮะ ไอ เจ้าเด็กไหนนั่นน่ะนะ ไอเอาดีๆทั้งซุ่มซ่าม ดูเวลาก็ไม่ค่อยเป็นแถมยังกินล้างกินผลาญอีกนะ ไอรู้หรือเปล่าว่ามาบ้านเราที่น่านคราวที่แล้วอ่ะเอาสักครัวเราโล่งไปหมดเลย คนอะไรก็ไม่รู้ข้าวสารดิบยังกินเลยอะไอ ไม่รู้แหละถ้าไอแต่งงานกับคนแบบนี้เราไม่ไปงานไอแน่นอน
เอ้า นี่ เจ้าน่านงดน้ำตาอีกแล้วเหรอเนี่ย น่าจะเป็นความในใจของเจ้าน่านแหละเนาะ
ฮัลโหลหลานเราจะแต่งงาน เตรียมสินสอดให้พร้อมนะเอาให้ไม่ขายหน้า แล้วก็ยังไม่พอแหวนประจำตระกูลน่ะเลือกวงที่ใหญ่ที่สุด งานน่ะจัดอยู่ที่กรุงเทพเอาให้อีป้าข้างบ้านที่น่านมองเห็นเลยนะ
เอ้ย เจ้าน่านจะไม่มางานแต่งงานของเราจริงๆเหรอเนี่ย
ไอ ทำไมมาอยู่นี่ไม่บอกเลย
เออ ก็กูเห็นมึงสนุกอยู่อะ
แล้วอยู่กูไม่สนุกเหรอ ไม่เป็นไรงั้นกูกลับละ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ มึงงอนอะไรเนี่ย งั้นวันเสาร์ไปน่านกันไหมได้ข่าวว่ามีรีสอร์ทเปิดใหม่อะ
ไม่
ทำไมอะ
ก็มึงไม่รักกูเหมือนเดิมแล้วอะ นี่ความรักเราถึงจุดอิ่มตัวแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวนะกูแค่ออกมาคุยโทรศัพท์แค่นี้เนี่ยนะ
มันไม่ใช่แค่นั้นไงแต่กูรู้สึกว่าสักพักแล้วว่ามึงอะไม่รักกู ได้ งั้นกูก็ ไม่รักมึงเหมือนกัน
กูไม่รักมึงตอนไหนเนี่ยไหนเดี๋ยวบอกนะมึงงดน้ำตาลอีกคนนึงแล้วไปกลับเข้าร้านเดี๋ยวกูน้ำตาลกรอกปากมึงเอง
เฮ้ยกูจะกลับบ้าน
นี่ มึงก็รู้ใช่ป่ะ ว่ากูไม่ชอบให้เดินหนีตอนทะเลาะกันน่ะ
ก็กูชอบอ่ะ เฮ้ย แต่ถ้ามึงอยากง้ออ่ะ มึงยังมีโอกาสนะ กูจะให้โอกาสมึงอีกสัก3 วิแล้วกัน 3 2 1อ่ะเดี๋ยวกูจะหลับตา โอเคกูหายงอนมึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทำไมมึงไม่ง้ออ่ะ หรือมันไม่รักจริงเหรอโอ้ยนิสัยไม่ดีอ่ะ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ
ยืด ยืดก่อนเต้นเราต้องยืดทุกคน
พร้อม
เลี้ยวซ้ายมายืด
โอเคมายืดก่อนยืดก่อน
ขวาบ้างขวาก่อน
โอเคทีนี้เดี๋ยวพวกยูอ่ะเต้นตามไอนะโอเคปะ
โอเค
มา
จังหวะมานะครับ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2
ทำอะไรกันอ่ะ
ไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูกเลยเมื่อกี้
ก็เต้นตามอยู่นะ
อันนี้
โอ้นี่พวกยูไม่เคยเต้นกันเหรอเนี่ย พวกยูไหวไหมเนี่ยพวกยูดูไม่สนิทกับร่างกายตัวเองเลย
มึงก็รู้ กูเป็น introvert
แต่ยูสนิทกับพี่แก๊ปนะ
เฮ้ยไอ้น้องความสัมพันธ์แบบ bromance แบบพรหมลิขิตอะเข้าใจป่ะ
พรหมอะไรนะ
พรหมลิขิตอะ อ่ะไม่เชื่อพิสูจน์ให้เขาดูเพื่อรัก
จะไป
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แปลกๆ moment อะไร
เกือบลืมเลย
มา
ซื้อให้ตามสัญญานะ
เดี๋ยว มึงเล่นกันแข็งมาก เดี๋ยวดูลูกพี่ไว้ดูพี่ฟอร์ดไว้ ดูแล้วจำนะว่าเขาเล่นยังไงเล่นแบบไม่แข็งอะ ดูไว้เลย
พี่ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
จะทำอะไรอ่ะ
ซื้อมาให้ตามสัญญานะใช่ไหม แกะป้อนใส่ปาก
อะไร คุณภาพลักษณ์แฟนคลับเขานั่งดูกันหมดแล้วคุณอุ้ยต่อไปต่อ
มันไม่น่ารักหรอกขา
โอ้ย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 
ล้อเล่นล้อลิงล้อลิงไงล้อลิง
มานี่เลย วันเนี้ยอยู่มาในฐานะอะไรหรอ
อะไร
เอ้าก็อยู่จีบเขาอยู่ไม่ใช่หรอ คนนั้นน่ะ
กูไม่ได้จีบไม่โทร
เอ้า แต่ ยูชอบเขามากไม่ใช่หรอ
แค่ชอบก็พออ่ะ ไม่ต้องเป็นมากกว่านั้นก็ได้กูไม่เป็นไร
อยู่ให้ฉันรักก็พอ เรื่องอื่นไม่ต้องสนใจ ส่วนฉันจะเป็นอย่างไร ปล่อยเป็นเรื่องของฉันก็แล้วกัน น่ารักอ่ะ
น่ารักนะ
เมื่อกี้เห็นอะไรป่ะพี่
ใครอ่ะ ฉันเหรอ ฉันจะน่ารักได้ไงฉันก็เป็นแค่กล้วย
เป็นกล้วยแล้วไง เรายังชอบเลย
เป็นไรอ่ะ จีบเหรอ
ใช่ จีบ
เลยเหรอพี่
เดี๋ยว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 น้องชาย เอาดีๆนะ ซีรีส์จบแล้วเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเอานะ เดี๋ยวมันจะมีภาคสองเอานะ
หมายถึงยูเหรอ
ไม่ได้เหรอวะ
ไม่มีอะไรอยากให้กินเลย
โอเค
โอ้ ผ่านไปเก่ามันลุกลุกลุก
เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ย นี่กูงอนมึงก่อนนะ มึงจะมาหงายการ์ดงอนกับกูไม่ได้ ได้ มึงอยากงอนกูมากใช่ไหม งั้นมึงงอนไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปช่วยไปช่วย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 
คุณลูกค้า คุณลูกค้า เอ้า เฮ้ยคุณแก๊ปครับคุณแก๊ป
ผมไม่ใช่แคปครับ
ไอ้พี่
ผมไม่ใช่แก๊ปครับ
เอาฮะ
คุณเคยเข้าใกล้ความฝันมากเท่าไหน แต่สำหรับผม มันอยู่อีกแค่600 เมตร
ไปไหนอะ อะไรครับเนี่ย
โอ้ยใครชนวะปวดหัวเลยวะ เฮ้ยเฮียโชกุน
อะไรใครโชกุน
เฮียโชกุน ถ้าพี่ใหญ่ผมตัดใจอ่ะพี่ไม่ทำอย่างนี้ เลิกอยู่กับผมเดี๋ยวได้ทำใจได้สักที
คือจะให้เป็นโชกุน อุ้ย อุ้ย ใคร
อ๋อนี่ที่มึงสั่ง คาราเมลคาปูชิโน่ add hazelnut syrup 2ปั๊ม add คาราเมลไซรัป1ปั๊ม add coffee jelly Java chip แล้วก็ช็อกโกแลตกับคาราเมล syrup extra whip คาดีคาเฟ่กันเดชั่น ของมึงมา
ไม่ได้สั่ง
ฮะเกิดอะไรขึ้นทุกคน
บทกูมันเขียนว่า
อ๋อบทเขียนอ๋อเออใช่
มึงกินเถอะ
เอ้า เอ้า
เหมือนสิ่งนั้นมากอะ moment
เฮ้ย Scorpion X
แพ้บัก
เดี๋ยวก่อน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 
แซมกูไม่ได้เต้นแบบนั้น
ไอ้แก๊ปไอ้แก๊ป พรุ่งนี้กูต้องไปแข่งกับอาร์ตอะกูตื่นเต้นว่ะทำไงดีวะ
กูไม่รู้
เอา อะไรอีกอะ
มึงก็รู้ใช่ไหม ว่ากูไม่ชอบให้เดินหนีตอนทะเลาะกัน โทษ ไม่น่ารัก แต่กูอยากให้มึงรัก
เปลี่ยน X เปลี่ยน X เปลี่ยน X เปลี่ยน X
อะไรเนี่ย
เปลี่ยน X เปลี่ยน X เปลี่ยน
คนอยู่ แต่ละมือแต่ละเด
ทุกคนอยู่ในความสงบ เราคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เดี๋ยวนะ ตำรวจอ่ะ
อ๋อ
ของสุดเลยตอนเนี้ย
ตรวจตำรวจก่อนเลยตอนนี้
อันนี้ปืนยี่ห้ออะไรฮะทำไมมัน
9 มม
นายขออีกทีได้ไหม
ดำด้านดำด้าน
ดำด้าน
ทางเราได้รับแจ้งมา ว่าที่ร้านแห่งนี้ มีแต่คนแปลกๆ หยุด เราจึงต้องการตรวจสอบลูกค้าทุกท่าน Sorry ไม่กลัวกันเลย Sorry ได้ ยืนเรียงกันแบบนี้ เดี๋ยวกูก็ยิงทิ้งแบบทิกแท็กโจ๊ะทักเททึกทักเฮ้ยติ๊กติ๊กเฮ้ยติ๊กแท็ก
ตำรวจมุกเยอะเหมือนกันนะตำรวจใช้ได้
ดูชุดหน่อย
ทำไม
แต่ง
กลัวหน่อยเพื่อนกลัวหน่อย
กลัวหน่อยนะ
กลัวหน่อยกลัวหน่อย
กลัวด้วย เฮ้ยตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ
เฮ้ย แกเป็นใคร
กูไอ กูตกใจอ่ะกูเลยรีบกลับเข้าร่างกู แล้วมึงอะใคร
กูเป็นเหลือง
ใครเนี่ย
ฉันไหนไง ฉันไหนไงครับ
ตกใจหมดเลย มึงรู้ปะเนี่ยถ้ากูเสียงไปอ่ะกูอยู่ยังไง
เอ้า แล้วจะอยู่ยังไง
ก็ อยู่ไม่ได้ไง
ก็ไม่ต้องอยู่
เจอกัน
ไม่ได้
นั่นแหละกูก็ไม่อยากเสียมึงไปไง งั้น เรามาทำสิ่งนั้นกันไหม
อะไรมันสิ่งนั้น จะทำอะไร
แต่งงาน
ฮะ
แต่งงานกันไหม
ใครจะแต่งงาน
Happy birthday
คุณตำรวจครับมีคนจะแต่งงานครับ
เขาขอแต่งงาน
ต่อเลยครับ
เออนั่นแหละ แต่งงานกันไหม
แล้วคือ เธอ ขอดื้อๆแบบนี้เลย
ก็ไม่ได้ขอดื้อๆนะขอดี
แล้ว เธอจะมาขอเราอย่างเงี้ยเธอมีสินสอดอะไรให้เราบ้างอะ
ๆอืม
ไม่ต้องการสนามบาส
ก็ มี อาหารครบ3มื้อ หรือจะ4มื้อก็ได้ แล้วก็ที่ดิน
เท่าไหร่
ก็หนี้สิน
อะไรนี่สินไม่เอา
ล้อเล่น ก็ ให้ได้ทุกอย่างแหละ แต่งงานกันไหม
ยังไงดีอ่ะ ตามใจมาเมียแต่ง
พวกเรา ฉลอง
เท่าไรต้องจองยังไงถึงจะได้มากดไลค์จนมือชา
เออมึง
ยังไงก็ต้องโดน อยากได้คนนี้มองแล้วละลายต้องจีบยังไงถึงจะได้ครอง วูบวาบที่หน้า
เข้าไหมเข้าไหม
โอ้ยตาหักลาย
เอ้า
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ พวกเราอยากให้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ